ตอนที่มันอันนั้นพุ่นแหละจึงจะได้มาเอา ธรรมชาติกลางทุ่ง ตัดหญ้านาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาตัดหญ้าอีกแล้วครับ ผมยังตัดอยู่นะครับ เบิ่ง อันนี้คือ อันที่ตัดไปแล้ว มื้อนี้จ้างเลยครับ จ้าง จ้างลูกน้องมา ซอย ตัดผู้เดียวบ่ไหว มันโพดโพดครับ มันหลายโพด อ่า มาเบิ่งนะครับ นี่คือ ตัวที่ตัดแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อันนี้คือตัด ตัดบ่เท่ากันครับ ตัดคล้ายๆกันกับว่า ผมตัด ผมตัดแค่ตอนเช้าอะครับ ตัดแค่ตอนเช้า มันก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ มีการตัด พวกหญ้าพวกนี้ครับ หลายครับนี่ ตัดแล้วก็ จะเอาน้ำเข้าครับ น้ำก็จากตรงนี้ครับนี่ จากข้ามไปฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งน้ำกัน <coughs> นี่มันเป็นหนองกลางนานะครับ เนี่ย ตัดแล้วผมก็จะเอาน้ำจากนี้เข้านะครับ เอาข้ามมานี่แหละ มาเบิ่งธรรมชาติได้ครับเด้อ เห็นบ่ครับ รังนก รังนก อ๋อ แม่มันออกแล้ว โอ้ เนี่ยครับ นี่ครับ รังนกธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ย เป็นว่ารังนกหยัง ผมบ่จักคือกัน เนี่ยครับ เป็นรังนกมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรังนะครับ แปด โอ้ หลายขนาดครับ เนี่ย มันยังมีลูกมันอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ โอ้ นู่นแหละครับ ตอน ตอนที่มันอันนั้นพุ่นแหละ จึงจะได้มาเอา โอ้ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ตอนนี้ก็ช่วงนี่นะครับ พามาเบิ่ง ฟังเสียงเอาได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมเนาะ มีหลายนะครับ เนี่ย ต้นนี้มีอยู่แปดรังนะครับ บัด <coughs> บัดตอนนู้นแล้วครับ บัดตอนมันออกจากรังแล้ว ออกจากรังแล้วจังสิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ใหญ่กลางนาข้าวนะครับ เห็นบ่น้อ มันอยากมืดๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่กลางนานะครับ ตอนนี้คือเราไปสำรวจอย่างที่เห็นนะครับว่า เอ่อ มัน มันมีรังนกเนาะครับ รังนก รังนกกระจิบ รังนกกระจอก งามเด้อครับ รังนก แต่ผมมาสังเกตเบิ่งแล้วนะครับ โอ้ อยู่ข้างบนพู้นก็มีอีกพู้ โอ้โห นะครับ ครับ ตัวนั้นตรงกลางนี้นะครับ โอ้ สังเกตนะครับ มันมันจะบ่เฮ็ดสูงนะครับ มันมันจะเฮ็ด ประมาณ สูงจากพื้นดินก็ประมาณ สี่ถึงห้าเมตรครับ แต่ตัวนั้นสูงอีหลีผู้ นี่นี่ สูง แล้วมันจะเฮ็ดทางทิศตะวันตกครับเฮ็ดทางทิศตะวันตกเพราะว่าทิศตะวันออกมันจะอยู่นี่เด้อครับ เนี่ยฝั่งนี้ มันจะฟืดมาทางนี้ครับ แล้วมันจะเฮ็ดทางทิศตะวันตกจากที่สังเกตนะครับ เพราะว่า สิบหังนี่ มันจะอยู่มันจะอยู่ฝั่งฝั่งทางพี่ทางเบิดนะครับ ตอนมันอัน ย้ายแล้วมีไผอยากได้บ่น้อ สิได้มาเอาได้นี่ นะครับมันมันก็เป็นทรงรูปทรงสวย ธรรมชาติครับธรรมชาติ มื้อนี้ก็ย่านครึ้มเบิดมืออยู่มื้อนี้ ครับ พามาเบิ่งครับว่า ธรรมชาติจัดสรรเป็นอย่างไร นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือที่นาของผมเองนะครับ ดูนะครับ ธรรมชาตินะครับ มีรังนกแบบนี้ด้วยนะครับรังนก ปกติก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ แบบนี้ ไม่ค่อยเห็นหรือว่าผมไม่เคยลงมาก็ไม่รู้นะครับ แต่ปกติก็ไม่เห็น มันเยอะนะครับ ประมาณสิบกว่าจุดนะครับ นะครับ มา นู่นด้วยนะครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เยอะนะครับ แล้วข้างในมันก็มีลูกมันด้วยนะครับ ลูกลูกของลูกนกนะครับ ก็เลยจะเก็บไว้ก่อน ไว้ให้มัน ฟักเป็นตัวแล้วให้มัน สามารถบินได้ก่อนแล้วก็ แล้วค่อย ว่าจะมาเอารังนกพวกนี้นะครับ โอเค ถ่ายให้ดูกันนะครับ